สวัสดีครับผม พบกันกับบ่าวอีสานหากินครับ มื้อนี้ก็พามายามเบ็ดครับ เบ็ดผูกเหยื่อหอยเชอรี่ครับผม มื้อนี้ก็มากับพ่อครับ ครับ พ่อกำลังไปยาม นี่ก็เวลาตี 5 กว่า สิ 6 โมงแล้วครับ แจ้งละ บรรยากาศลมๆ ครับ เมื่อคืนฝนตก ไปครับ ไปลุ้นไปเบิ่งนำกัน ว่ามื้อนี้สิมีผลงานให้รับชมกันบ่ครับ ไปครับ นะครับ หลังแรกบ่มีหยังเนาะ หลังที่สองเป็นดึงๆ ครับ แต่ว่าดึง โอ้ ปลาไหลครับผม เนี่ย เรียบร้อยครับ หลังนี้ ถืกปลาไหล หลังที่สองแล้วครับเนาะ เนี่ยครับ ปลาไหลมาตัวนึง โอเคครับ หลังที่สองปลาไหล แอบเบ็ดบ่ได้ผม โอ้ หลังที่สามดึงอยู่ แต่ว่าบ่อยู่ ดึงตึงแล้วครับ แต่ว่าบ่อยู่ หลังนี้เป็นดึงๆ ครับ บ่อยู่มั้ง ดึงคอย บ่อยู่อีหลี หลังนี้เป็นดึงๆ ครับผม ไม่รู้ว่าอยู่บ่ เกี่ยวเป็นไงมาจั่งใด โอ้ อยู่ครับ อยู่ เอาละครับ ปลาค่อตัวแรก เรียบร้อยครับผม ใสงามเลยครับ ทางนี้ว่ามันถืกปลาบ่ครับนี่ ดึงๆ อยู่ ดึงครับดึง แม่นดีครับ โอ้ แห้งครับ ตัวงามครับ ใส่งามครับ โอเคครับตัวที่สองมาแล้ว หลังนั้นมันติดปลาเลยครับ ว่ามีเบ็ดอยู่แถวๆนี้ ไม่มี อันนี้ดึงครับ ปลาแน่นอน ปลา มันหลุดบ่ มันมีตัว นี่ดิ โอ้ย อยู่ครับอยู่ ครับ มาแล้วครับ ใส่กำลังงามเลยครับ โอ้หลังนั้นไหม ดูบน ดูห้อยเกี่ยว โอ้หลุดครับหลุด เกี่ยวมากคุณนะ นี่ครับห้อยข้างทึ่งๆ คอแน่นอนหลุดมาทึ่งครับ มาอยู่ครับ คือครับหลังนี้ โอ้ปลาดุก คือปลาดุกครับหลังนี้ เนี่ย กินเหยื่อหอยเสย ดึงบ่อยู่ ไอ้โอ้ตายมั้งนี่ โอ้ติดปลาดุกครับ พูดอะปลาดุกไง โอ้โหแต่ว่าตายครับผม เบิ่งครับปลาดุกไง ดึงไปนอนตายอยู่ โอ้โห ตัวย่างไงครับ แต่ว่าพอท่านเน่าแล้วครับเพิ่งตาย โอเคครับผม ทางนี้มีห้อยครับผม มีห้อยดึงมีห้อยดึง ดีดีดี เดือกปากมินๆครับ ปลดไปได้ ตัดเลยแล้วกันครับ โอ้ยโอ้ย ถึงปลาครับหลังนี้ ปลาเอียงล่ะ อุ้ยปลาดุกว่ะ แม่นี่ดีครับผมปลาดุก โอ้โห งามครับปลาดุกตัวที่3ครับ ขอบปากครับผม โอเคครับ เรียบร้อย ปลาดุกตัวที่3ตัวนี้ครับเป็นครับ ตายตัวนึง ไปมาลุ้นกันต่อครับ เบ็ดกะใกล้สิเบิดแล้วล่ะ โอเคครับผม นี่ก็ยามเบ็ดเรียบร้อยแล้วหมดแล้วครับ มื้อนี้ปลาบ่ถืกเบ็ดครับ มื้อวานได้ครับยามมื้อแลง ช่วงยามกลับคืนนะครับเนาะเดี๋ยวผมพาไปเบิ่งผลงาน มื้อวานยามมื้อแลง ได้บักใหญ่ครับผม โลกว่าอยู่ครับ <coughs> ช่วง ยามกลับคืนครับใส่เบ็ดแล้วยามกลับคืน รอบหนึ่ง ก็มีแต่ตัวใหญ่ครับเมื่อวานนี่ อันนี้ปลาเช้านี้ ปลาไม่ค่อยถือเบ็ดครับผม ครับปลาดุกครับปลาคอครับ ไป เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งของพ่อครับ ไปรุ่นน้ำกัน ของพ่อสิได้หลายวะใส่มาคนละทางครับ ตายหลาย ตายไปเลย บ่ <coughs> มันตายแล้วบ่พันพัน พี่ พันของพ่อเหยียบพี่
รถรักกันเลย
โอ้ยเหลือแต่ดวง หลุด โอ้ตายโอ้ย
เสีย
ตายใหม่ๆเลย งาม
นี่ยังก็ใจเหรอ มันเหยียบ
นางแฮบ่
เหยียบ
คือจังงูตายอ่ะ
ตายเลย
คือจังงูตายดี
จ้อยกับจ้อยครับจ้อย รอบครับ
งามเนาะ มีตายครับ นี่ครับปลาคอ มันยามหมู่บ้านมันแรงครับ แล้ว โอ้โดด โดดออกโดดออก ฮะ โบด โดดออก กระดึบไปแล้ว โอ้โหแรงเยอะแรงเยอะ เอ้า ตัวนี้ไหม โอ้โห แม่นอยู่บ่ ครับ ผลงาน
เบอร์โทรเฮาให้เบอร์โทร
ปลา
เอาเบอร์โทรเฮาไป โอ้ยเรียง
ว่านให้หมดแรง โอ้ย ตัวนี้โลกว่าแน่นอน เท่เลยวะ มันจะใส่งามๆเลย ใส่ นั่นนี่สิโลกว่า นี่ก็โล เกือบโลครับ เกือบโลแน่นอน ปลาตายครับ โอเคครับ สำหรับมื้อนี้ บ่าวอีสานหากินก็ขอตัวลาครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันมาตลอดเนาะครับเนาะ เจอกันคลิปหน้าครับผม สำหรับมื้อนี้บ่าวอีสานหากินก็ขอตัวลาครับ สวัสดีครับ